รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทฤษฎีใหม่นี้มีไว้สำหรับป้องกัน หรือถ้าในโอกาสปกติทำให้ร่ำรวยขึ้น ถ้าในโอกาสที่มีอุทกภัย ก็สามารถที่จะฟื้นตัวได้ โดยไม่ต้องให้ทางราชการไปช่วยมากเกินไป ทำให้ประชาชนพึ่งตนเองได้อย่างดี พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ ศาลาดุสิตาลัย สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ชีวิตต้องมีเดินทางออกไปค้นหาคำตอบ ได้เจอผู้คนมากมาย ได้เจอกับสิ่งสวยงาม บางครั้งที่เจอปัญหาก็ทำให้ได้รู้ว่า บางครั้งมีมากเกินไป บางครั้งมีน้อยเกินไป ก้าวอย่างพอเพียง แค่นี้ชีวิตก็มีความสุข เพียงพอดังที่ตั้งใจ จุดหมายชีวิตที่ฝันไว้ จะมั่นคงและยั่งยืน
สวัสดีค่ะ นี่คือก้าวอย่างพอเพียงนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ชุมชนเกาะหมากน้อย ตำบลเกาะปัญญี อำเภอเมือง จังหวัด phangnga นะคะ รายการวันนี้ค่ะนำผู้ชมมาดูการดำรงวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมของชาวบ้านที่นี่นะคะ ที่ได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้จริง ติดตามจากรายการในวันนี้ค่ะเกาะหมากน้อยมีประชากรทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบ ครัวเรือน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพ ประมงจับสัตว์น้ำ รองลงมาคือการทำสวนยางพาราและสวนมะพร้าว วิถีชีวิตของชุมชนเป็นไปด้วยความเรียบง่าย ชาวบ้านมีความสามัคคี สมานฉันท์ อยู่แบบดั้งเดิม ชีวิตไม่ฟุ้งเฟ้อ พอมี พอกิน มีความสุขกับชีวิต ในแบบฉบับของชาวเกาะที่พอใจในสิ่งที่มีค่ะ
ความเป็นอยู่จริงจังชาวบ้านถ้าไปเทียบกับที่อื่นก็ผมว่าที่นี้น่าจะดีกว่าที่อื่นอีกมากหนึ่งไม่ว่าการประกอบอาชีพต่างๆความเป็นอยู่ของชาวบ้าน ไม่ถึงกับจนจนมากและก็รวยจนมาก แบบพอมีพอกินอ่ะ อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะ ทุกคนหนึ่ง ต้องมีทุกบ้านต้องมีเรือเป็นของตัวเอง เรือตัวเฉลี่ยแล้วลำทั้งเรือทั้งเครื่องก็ประมาณประมาณแสนหนึ่ง แล้วก็เครื่องมือประกอบการประมงแบบอวนกุ้ง อาชีพหลักจริงๆคือทำ กุ้งเจบวย แล้วก็ อวนปลา อวนปูทำปูม้า แล้วก็ถ้าพูดเรื่องความเป็นอยู่ก็คงคงไม่ลำบากมาก แต่ไม่ถึงกับรวยมากแต่ถามว่ามีปัญหามากไหมเป็นหมู่บ้านที่กันดารที่สุดของอำเภอเมือง phangnga ผมว่าปัญหาต่างๆถ้าไปเทียบกับหมู่บ้านหมู่บ้านอื่น ผมว่าเกือบเกือบจะไม่มีไม่ว่า ไอ้พวกวัยรุ่นทะเลาะวิวาทหรือปัญหาต่างๆเรื่องอาชญากรรมตัดไปได้เลยไม่มี ก็อยู่แบบกันเองแบบพี่แบบน้องแบบญาติกัน
เกาะหมากน้อยเป็นเกาะเล็กๆ กว้าง หนึ่ง กิโลเมตร ยาว สาม กิโลเมตร ที่นี่มีอนามัย โรงเรียน ร้านขายของ มีรีสอร์ท และชาวบ้านที่นี่ใจดี มีมิตรไมตรี เพราะชาวบ้านบนเกาะอยู่ร่วมกัน เสมือนญาติพี่น้อง พึ่งพาอาศัยกันและรักกัน สิ่งเหล่านี้คือพลังเข้มแข็งของชุมชนในการพัฒนา และก่อให้เกิดพลังในการผลักดันเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับครัวเรือนบนเกาะได้มีไฟฟ้าใช้ค่ะ เกาะหมากน้อยเป็นชุมชนใกล้เมืองที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ เนื่องจากการวางระบบสายเคเบิลจากฝั่งข้ามไปยังเกาะหมาก ต้องใช้งบประมาณดำเนินการสูงมาก จังหวัด phangnga จึงแก้ปัญหาโดยการนำพลังงานทดแทน พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม มาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าในชุมชน เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ให้กับชาวบ้านชุมชนเกาะหมากค่ะ
สำหรับระบบผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์หรือว่าเราเรียกว่าพลังงานแสงอาทิตย์แห่งนี้นะครับ ทางกระทรวงพลังงานโดยกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานนะครับ ก็เข้ามาดำเนินการติดตั้ง นะครับ ระบบโซลาร์เซลล์เพื่อผลิตไฟฟ้านะครับสำหรับใช้ในการเรียนการสอนของโรงเรียนเกาะหมากน้อยแห่งนี้นะครับ เมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ
บริเวณตรงนี้นะคะจะเป็นบึงน้ำดิบที่ชาวบ้านในชุมชนนะคะนำไปเป็นน้ำดื่มน้ำใช้นะคะ โดยชาวบ้านนะคะจะมีการต่อท่อน้ำนะคะ โดยมีการติดเครื่องยนต์นะคะ เพื่อมาสูบน้ำบริเวณในบึงนี้แหละค่ะ ไปเป็นใช้กันในครัวเรือน สามร้อยสี่สิบ ครัวเรือนที่เกาะหมากน้อยที่นี่ค่ะ
จังหวัด phangnga นะครับ โดยสำนักงานพลังงานจังหวัด phangnga เนี่ยก็ได้จัดทำโครงการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เพื่อสูบน้ำนะครับ โดยแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกก็คือกระทรวงสนับสนุนงบโดยการเงินสนับสนุนของ ยู เอ็น ดี พี นะครับ องค์การสหประชาชาตินะครับ ก็ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ให้ จำนวน สามจุด แปดแปด กิโลวัตต์นะครับ เพื่อมาสูบน้ำนะครับ แล้วก็ในปีเดียวกันนั่นเอง จังหวัด phangnga นะครับ ได้สนับสนุนงบ ยุทธศาสตร์พัฒนาจังหวัด สนับสนุนระบบโซลาร์เซลล์ผลิตไฟฟ้าเพื่อสูบน้ำอีก หนึ่งจุดสี่ กิโลวัตต์นะครับ ทั้งสองระบบนี้สามารถ สูบน้ำให้บริการชาวบ้านทั้งเกาะ ซึ่งเดิมในครั้งแรกนี้ใช้ได้ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือนนะครับ แล้วก็ไม่เต็มที่นะครับ จากสองระบบดังกล่าวนี้ก็ทำให้สามารถที่ให้บริการชาวบ้านทั่วทั้งเกาะประมาณ สามร้อยสี่สิบ ครัวเรือนนะครับ
ชาวบ้านบนเกาะนับถือศาสนาอิสลาม ประกอบอาชีพประมง ปลูกยาง บ้างก็ออกไปทำงานในเมือง คนเฒ่าคนแก่บอกว่าอาชีพประมงจะไม่เหลือแล้ว เพราะไม่มีใครสานต่อ ชาวบ้านส่วนใหญ่บนเกาะเป็นญาติๆกันทั้งนั้น มีครูมาจากที่อื่นบ้าง เกาะนี้ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเข้ามา เพราะมีชายหาดที่สั้นค่ะ วิถีชีวิตของชาวบ้านในตอนเช้าๆ ชาวบ้านจะนำกุ้งปูที่จับได้ไปขายที่ท่าเรือ โดยปูและกุ้งจะมีขนาดตัวโตและสดมาก ช่วยสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในแต่ละวัน และทำให้วิถีชีวิตประมงยังคงอยู่คู่กับชุมชนเกาะหมากด้วยค่ะ
ส่วนมากชาวบ้านจะใช้จะประกอบอาชีพเกี่ยวกับประมงพื้นบ้านครับเป็นประมงขนาดเล็กที่อยู่ตามชายฝั่ง แล้วก็ ในวันหนึ่งก็ออกไปครั้งหนึ่งแล้วก็ตอนออกเช้าตอนเย็นกลับนอกจากประมงแล้วก็อย่างอื่นก็มีค้าขาย นิดหน่อยแล้วก็มีสวนยางครับมีการทำสวนยางสวนมะพร้าวแต่เป็น คนส่วนส่วนน้อยครับ ส่วนใหญ่แล้วจะ ประกอบอาชีพประมงทั้ง กุ้งและก็ปลาครับอย่างปลานี่เราก็ใช้ เวลากลางคืนในการประกอบอาชีพอย่างกุ้งปูก็ใช้เวลากลางวันครับ
ภาพรวมชุมชนเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่เกาะใช่ไหมครับแน่นอนว่าสาธารณูปโภคพื้นฐานเช่นไฟฟ้าประปาเดิมก็คือไม่มีนะครับทางรัฐบาลได้มอบหมายให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับที่เราเรียกว่า พี เอ เนี่ย ก็จัดทำโครงการโซล่าโฮมนะครับก็คือติดตั้งโซล่าเซลล์จากพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อ ให้แสงสว่างนะครับสำหรับครัวเรือนนะครับก็จำนวนสองร้อยกว่าชุดนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็เป็นการที่จะช่วยให้ชาวบ้านได้มีแสงสว่างนะครับใช้ในยามค่ำคืนแล้วก็อาจจะดูทีวีได้ในช่วงข่าวนะครับวันละประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงซึ่งก็ช่วยให้คุณภาพดีขึ้นนะครับ
พลังงานทางเลือกอย่างแสงอาทิตย์เป็นสิ่งที่เข้ามาช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายจากเครื่องปั่นไฟดีเซลให้ชาวบ้านชุมชนเกาะหมากน้อยมีน้ำจืดใช้มีแสงไฟส่องสว่างบนเกาะที่ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึง ที่นี่ไม่มีน้ำประปาโชคดีที่ยังมีเครื่องปั่นไฟและก็แผงโซลาร์เซลล์ที่สูบน้ำจากบ่อในชุมชนมาให้ชาวบ้านได้ใช้กันทุกครัวเรือน สร้างความพึงพอใจให้กับชาวบ้านที่นอกจากจะมีไฟฟ้าใช้แล้วยังช่วยลดรายจ่ายในครัวเรือนได้ด้วยค่ะ
ทางกระทรวงพลังงานก็เลย จัดสรรงบประมาณมาให้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ติดตั้งกังหันลมนะครับจำนวน ห้า ชุด ชุดละ หนึ่ง กิโลวัตต์ รวมแล้ว ห้า กิโลวัตต์ เพื่อมาช่วย support นะครับระบบสูบน้ำตัวนี้นะครับจากพลังงานทดแทนก็คือถือว่าเป็นไฮบริดละนะครับมาช่วยปัญหาในช่วงหน้าฝนนะครับ ซึ่ง เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จและก็จากการตรวจสอบติดตามเมื่อช่วงหน้าฝนที่ผ่านมา ทราบว่าสามารถ ใช้รวมกันทั้งโซลาร์เซลล์แล้วก็กังหันลมนะครับทำให้การสูบน้ำในช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาผ่านไปด้วยดีนะครับ ซึ่งจากการ ประเมินมาแล้วนะครับ ผลปรากฏว่า จากการนำระบบสองระบบดังกล่าวมา ช่วยเนี่ย ทำให้ประหยัดการใช้น้ำมันดีเซลไปปีหนึ่งก็เกือบ สองแสน นะครับ ลดการใช้ ซี โอ ทู ไปก็ประมาณ สิบแปด ตันต่อปีนะครับ ซึ่งจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต ของชาวเกาะหมากน้อยนะครับ
ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนแต่ละครอบครัวต้องไปตักน้ำจากบ่อส่วนกลางที่ได้มาจากตาน้ำธรรมชาติมาไว้ใช้วันละหลายๆเที่ยว ซึ่งอยู่ค่อนข้างไกลและลำบากพอสมควร จากนั้นได้ดำเนินการขุดสระกักน้ำฝนและตาน้ำธรรมชาติที่ผุดขึ้นมาเพื่อแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในระบบประปาหมู่บ้านแบบเหมาจ่าย โดยใช้เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ที่อาศัยกระแสไฟฟ้าจากเครื่องปั่นไฟแบบดีเซล ที่ทำให้ชาวบ้านได้รับความสะดวกสบายมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องแบกรับภาระค่าน้ำในราคาเฉลี่ยสูงถึง ห้าร้อย บาทต่อเดือนเช่นกัน อีกทั้งยังมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆ จากภาวะราคาน้ำมันในตลาดโลกด้วยค่ะ
ไม่มีไฟฟ้าใช้ครับ ส่วนใหญ่เมื่อก่อนตอนเริ่มต้นจะมีเมื่อก่อนใช้ตะเกียงครับ มีตะเกียงใช้น้ำมันก๊าซแล้วก็น้ำมันโซล่าก็แล้วแต่สะดวกแต่ละคน แต่พอมาระยะหลังๆนี้ก็ อาจจะมีเป็นแบตเตอรี่เขาขายตามท้องตลาดก็เลยเอามา ใช้เป็นแสงสว่างในในในตอนกลางคืนก็มีทีวีเข้ามาบ้างเล็กน้อย พอยุคหลังๆมาก็ใช้เครื่องปั่นไฟครับเครื่องปั่นไฟ เอ่อก็ มันก็น้ำมันมันก็แพงครับ มันก็มี เมื่อก่อนมันก็มีมีอยู่หลายบ้าน อย่างบ้านผมพอได้แผงโซลาร์เซลล์มาในในตอนใหม่ๆนะผมก็หยุดใช้ไปเลยเครื่องเครื่องปั่นไฟหยุดใช้บางคนก็ขายไปเลย คือรู้สึกว่าเออมันมันเป็นความภาคภูมิใจที่ไม่มีเสียงเสียงเครื่องยนต์ดังแต่เรามีไฟฟ้าใช้แล้วก็ เออมันใช้ได้ตลอดทั้งคืนนะครับ อย่างแบตเตอรี่ยังใหม่อยู่เนี้ยมันก็ใช้ได้ตลอดทั้งคืนจะในตอนดึกๆเราก็ตื่นขึ้นมาตอนไหนเราก็เปิดสวิตช์มันก็ใช้ได้เลยแต่ถ้าเมื่อเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยมีเครื่องปั่นไฟเออ คิดจะไปติดไฟที่ต้องไปออกไปปั่นเครื่องอะ มันก็ไม่สะดวกแน่นอนใช้ได้เฉพาะตอนหัวค่ำอย่างเดียวหลังจากนั้นก็ใช้ไม่ได้แล้วแต่พอได้โซล่าโซล่าโฮมมาเนี่ย แม้แต่กลางวันเราก็ยังมีโทรทัศน์ได้ดูครับมันก็ดีกว่าเยอะทุกคนก็โอ้โห happy ครับตอนนั้นข้อดีมันเยอะเพราะว่าอย่างน้อยๆก็ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ให้เราหนวกหูแต่เราได้ใช้ไฟแล้วก็ค่าใช้จ่ายเราก็ ไม่ไม่ไม่ต้องใช้จ่ายเลยไม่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 มีเลยตรงนั้นครับเพราะว่ามันเป็นพลังงาน จากแสงอาทิตย์และก็เป็นพลังงานที่สะอาดด้วยครับเราได้พลังงานลมเนี่ยมันก็มาคิดว่ามันน่าจะมาถูกทางครับเพราะว่า ตอนไหนที่เป็นหน้ามรสุม มีฝนเยอะมีลมแรงแน่นอนแสงแดดมันไม่มีครับถ้าเรามีกังหันลมมาช่วยนี่ก็จากที่ว่าเออเรา ไม่มีแสงแดดมาใช้เป็นพลังงานเราก็มีพลังงานลมเข้ามาอีกมันก็ทดแทนกันได้ มันจริงๆแล้วมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมว่านะในความคิดของผมนะ
บนหลังคาของแต่ละบ้านที่ชุมชนบ้านเกาะหมากน้อยจะมีการติดตั้งแผงผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่เรียกว่าระบบโซลาร์โฮมอยู่ประจำแต่ละบ้านโดยอาศัยกลไกการดูดซับความเข้มแสงมาที่แผงรับพลังงานแสงอาทิตย์ที่จะมีระบบแปลงพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าที่สามารถนำกระแสไฟฟ้ามาใช้ได้ทันที ส่วนใหญ่นำมาใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆในครัวเรือนค่ะเช่นพัดลมหลอดไฟโทรทัศน์ขนาด สิบสี่ นิ้ว เช่นเดียวกับที่อนามัยและโรงเรียนก็ต้องการไฟฟ้าแสงสว่างในการเรียนการสอนของโรงเรียนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงที่โรงเรียนเกาะหมากน้อยนะคะซึ่งเป็นโรงเรียนแห่งเดียวของชุมชนที่นี่นะคะสำหรับโรงเรียนที่นี่นะคะมีนักเรียนโดยประมาณ สองร้อย กว่าคนค่ะซึ่งเป็นนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป หก และม หนึ่ง ถึงม สาม นะคะที่นี้จะมีการนำแผงโซลาร์เซลล์มาใช้นะคะเพื่อให้น้องๆนั้นได้มีไฟฟ้าใช้เป็นการเรียนการสอนของโรงเรียนนั่นเองค่ะ
สำหรับระบบผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์หรือว่าเราเรียกว่าพลังงานแสงอาทิตย์แห่งนี้นะครับ ทางกระทรวงพลังงานโดยกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานนะครับ ก็เข้ามาดำเนินการติดตั้ง นะครับระบบโซลาร์เซลล์เพื่อผลิตไฟฟ้านะครับสำหรับใช้ในการเรียนการสอนของโรงเรียนเกาะหมากน้อยแห่งนี้นะครับเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับทาง จังหวัด phangnga นะครับโดยสำนักงานพลังงานจังหวัด phangnga เนี่ยก็ได้จัดทำโครงการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เพื่อสูบน้ำนะครับโดยแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนแรกก็คือกระทรวงสนับสนุนงบโดยการเงินสนับสนุนของ ยู เอ็น ดี พี นะครับองค์การสหประชาชาตินะครับก็ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ให้ จำนวน สาม จุดแปดแปด กิโลวัตต์นะครับเพื่อมาสูบน้ำนะครับแล้วก็ในปีเดียวกันนั่นเองจังหวัด phangnga นะครับได้สนับสนุนงบ ยุทธศาสตร์พัฒนาจังหวัด สนับสนุนระบบโซลาร์เซลล์ผลิตไฟฟ้าเพื่อสูบน้ำอีก หนึ่งจุดสี่ กิโลวัตต์นะครับ ทั้งสองระบบนี้สามารถ สูบน้ำให้บริการชาวบ้านทั้งเกาะซึ่งเดิมในครั้งแรกนี้ใช้ได้ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครัวเรือนนะครับ แล้วก็ไม่เต็มที่นะครับ จากสองระบบดังกล่าวนี้ก็ทำให้สามารถที่ให้บริการชาวบ้านทั่วทั้งเกาะประมาณสามร้อยสี่สิบครัวเรือนนะครับ
นี่คือถังไบโอแก๊สทุกหลังคาเรือนในชุมชนบ้านเกาะหมากจะมีถังไบโอแก๊สเพื่อใช้แทนก๊าซหุงต้มช่วยลดค่าใช้จ่ายประหยัดพลังงานตามวิถีชีวิตพอเพียงของชาวบ้านที่นี่ค่ะ โดยชาวบ้านเล่าให้ฟังต่อค่ะว่าเมื่อก่อนชุมชนมีขยะจากครัวเรือนเป็นจำนวนมากแต่ชาวบ้านได้พลิกวิกฤตขยะอินทรีย์ในชุมชนให้มีมูลค่าเป็นก๊าซชีวภาพนำมาใช้ทดแทนการนำเข้าแก๊สสำหรับหุงต้มจากโลกภายนอกได้เป็นอย่างดีค่ะนี่คือการเลือกที่จะอยู่อย่างพอเพียงชีวิตก็จะมีความสุขกับสิ่งที่เรามีค่ะ
อันนี้คือ แก๊สชีวภาพครับ แก๊สชีวภาพที่ทำมาจากอของที่เหลือเหลือเหลือใช้จากครัวเรือนครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เหลือใช้ที่เราที่ที่เราไม่กินแล้วเราก็เอามาใส่ในถังนี้เกิดเป็นแก๊สใช้ในครัวเรือนได้บางบ้านอาจจะมีถังหมักสักหนึ่ง บางบ้านอาจจะมีสักสองแล้วแต่ คนที่เขาเออคิดว่าพอหรือยังถ้าถ้าถ้าไม่พอก็อาจจะเพิ่มได้เพราะว่า ยังยังยังมีเหลืออยู่บ้างนะจากเนี่ยอย่างที่เห็นก็เป็นของ มอทักษิณและก็ร่วมกับไทยออยล์ที่เขาลงทุนมาให้ครับ ก็ บางบางบ้านก็มี มีถึงถึงสี่ถังก็มีครับถ้าสี่ถังหมักนี่ก็ถือว่า กระบวนการผลิตมันก็เยอะมันก็ใช้ได้ ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ชาวเกาะส่วนใหญ่ก็ทำอาชีพประมงจะมีของเหลือนะครับจากสัตว์น้ำนะครับเราก็ส่งเสริมให้นำมาผลิตเป็นไบโอแก๊สนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็มีกิ่งไม้ต้นไม้ที่เหลืออยู่นะครับไบโอแก๊สนี้เรานำมาใช้ทดแทน แอล พี จี นะครับ แล้วก็ สนับสนุนให้นำกิ่งไม้อะไรต่างๆตัวนี้มาใช้ร่วมกับเตาซุปเปอร์อังโลนะครับ ใช้ใช้แทนถ่านซึ่งจะประหยัดกว่าเตาในท้องตลาดทั่วไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการประเมินนะครับติดตามโครงการไบโอแก๊สปัจจุบันเนี่ย ที่ยังใช้ได้ดีอยู่แล้วก็ใช้ได้ทุกวันเนี่ยก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ดำเนินการมาแล้วทั้งหมดนะครับคิดเป็น ทดแทน แอล พี จี หรือก๊าซปิโตรเลียมเหลวก๊าซหุงต้มที่เราใช้ครับก็ประมาณปีละ สองแสน บาทนะครับ
นี่คือชุมชนเกาะหมากน้อย ชุมชนเล็กๆบนเกาะฝั่งทะเลอันดามันจังหวัด phangnga ค่ะ ที่นี่งดงามด้วยวิถีผู้คนในชุมชน ที่ตั้งอยู่บนความพอดี พอเพียง พอดีในชีวิต และพอเพียงในสิ่งที่มี มีความสุขกับปัจจุบันที่เป็นอยู่ค่ะ ชุมชนเล็กๆบนเกาะที่วันนี้กลายเป็นชุมชนตัวอย่าง ด้านการอนุรักษ์ ด้วยการพลิกวิกฤตขยะอินทรีย์ในชุมชน ให้มีมูลค่าเป็นก๊าซชีวภาพ เพื่อนำมาใช้ทดแทนการนำเข้าแก๊สสำหรับหุงต้มจากบนฝั่ง เพราะความร่วมมือสมัครสามัคคีของชาวบ้านบนเกาะหมาก ช่วยลดค่าใช้จ่ายก๊าซหุงต้มได้ประมาณปีละหลายแสนบาท ที่สำคัญยังช่วยลดปริมาณขยะอินทรีย์ได้ถึงปีละ หนึ่งแสนสามหมื่น ลิตร ทั้งนี้ความสำเร็จจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าขาดพลังความสามัคคีของชุมชนและความพอเพียงค่ะ
จริงๆแล้วตัวนี้เป็นความภาคภูมิใจมากนะครับเพราะว่าปกติแล้วคนเราถ้าจะใช้ หุงข้าวใช้ไฟใช้ความร้อนอย่างเงี้ยมันจะต้องมีถ่านมีไม้ฟืน เรื่องแก๊สนี้แน่นอนจะต้องซื้อแต่พอมาเป็นอย่างนี้แล้วคือโดนสนับสนุนกับแก๊สชีวภาพจากมหาลัยทักษิณครับวิทยาเขตพัทลุงครับ ก็ มันก็กลายเป็นแก๊สที่เราไม่ต้องซื้อถือว่าเป็นความภาคภูมิใจมากเลยครับชุมชนเกาะหมากน้อยของเราก็เป็นชุมชนที่ ที่ที่ช่วยตัวเองมาตลอดครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยนะอย่างไฟฟ้าแก๊สชีวภาพหรือว่า ต่อไปข้างหน้าก็อาจจะมีอีกครับก็อยากจะฝากโดยเฉพาะชุมชนเกาะหมากน้อยครับเรื่องแก๊สชีวภาพนี่จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ดีมากครับเพราะมันลดต้นทุนของในครัวเรือนไปได้เยอะถ้าใครสนใจแล้วก็อยากจะทำเพิ่มก็มีครับแล้วก็ คนที่ใช้อยู่แล้วก็พยายามเอาใจใส่หน่อยมันก็ได้ใช้แน่นอนครับ
และนี่ค่ะคือชุมชนตัวอย่างจากรายการก้าวอย่างพอเพียงในวันนี้นะคะ ชุมชนเกาะหมากน้อยเป็นชุมชนเล็กๆในเกาะฝั่งอันดามันจังหวัด phangnga นะคะ ที่อยู่ไม่ไกลจากแหล่งท่องเที่ยวที่รู้เป็นที่รู้จักมากนักนะคะ ซึ่งที่นี่ค่ะเป็นชุมชนที่เป็นเลือดนักสู้ที่ไม่ยอมจำนนต่อปัญหานะคะ ชาวบ้านในชุมชนได้มีการพัฒนา และก็รวมตัวกันค่ะทำให้ชุมชนเล็กๆที่นี่นะคะ เป็นชุมชนตัวอย่างด้านการอนุรักษ์นะคะ มีการพลิกวิกฤตขยะอินทรีย์ หรือขยะในครัวเรือนนะคะ ให้เป็นก๊าซชีวภาพขึ้นมานะคะ ทดแทนการนำแก๊สหุงต้มมาใช้นั่นเองค่ะ และนี่คือตัวอย่างของชุมชนเข้มแข็งที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ก้าวอย่างพอเพียงแค่นี้ชีวิตก็มีความสุขเพียงพอดังที่ตั้งใจ